สวัสดีครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ อ่า ผมช่างต๋อยครับมื้อนี้ มา ตอนแรงๆครับช่วงแรงๆของ มื้อวันเสาร์ครับ มื้อนี้ ลุยงานอาจารย์ ช่วงเช้าก็ มีอาจารย์ อ่าทักเข้ามาหลายอยู่ครับทักเข้ามา สำหรับพะเนียด ค้อนบนครับ อ่าก็ ขอบบุญขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ทุกท่านที่ ได้รับใส่ครับผม หวังว่าหมากเข้าดอคงสิบ่ <laughs> โอ้ เฮ็ดใส่หมากเข้าดอว่าซั่นหมากเข้าหน้าปังอาจารย์ เอ้าก็ว่ากันครับเดี๋ยวมื้ออื่นลงลุยเลยครับมื้ออื่น อื่นลุย ลุยค้อนบนแล้วครับอาจารย์ทุกท่าน โอ้ <laughs> ก็อ่า ทางอาจารย์ทางเสริงสางครับ ยุทธยาเนี่ย หลายหม่องหลายที่ครับตาม ลำดับแล้วครับตามลำดับคิวแล้วครับ ล่าสุดก็ ที่ผมลงคิวไว้กับอุบล นครพนมอุบลครับผมอาจารย์ทุกท่าน เป็นค้อนบนครับ รู้สึกว่ามันสิติดนกดีครับผม อาจารย์บ่เคยใส่ก็ได้ก็อยากใส่นะครับ ก็ในความคิดของผมในความรู้สึกของผมมันก็ใส่ได้อยู่ครับผมอาจารย์ พอใส่อยู่ดอก อ่า อ่ะมื้อนี้ก็ อ่าสิให้เบิ่งพะเนียด อ่า สองชานครับสองชานที่ผม อ่า ทดลอง ทดลองอ่า ใส่ อ่าคันฟาด สองจุดห้า นี่ว่า มีแนวใดที่แนะนำแนะนำอาจารย์ที่ อ่าสิเฮ็ดใส่นะอาจารย์ ทรงใดมันสิงาม ความยาว อ่าหรือหรือสั้น ความยาวหรือสั้นนะครับสำหรับพะเนียดทรงนี้นะครับ นะผมจะแนะนำนะตามตามที่ผมเฮ็ดนะ อันนี้เอาอาจารย์เบิ่งน้ำกันครับผม อ่า ครับผมอาจารย์ตามที่เอ่อ ตามที่ผมได้เฮ็ดขึ้นมา ทรงนี้ครับผม อาจารย์ทุกท่าน อ่า เป็นทรงเอ่อ บัวตูมครับ ทรงบัวตูม อันนี้ได้พางดีบ่อาจารย์ ได้สีขาวแล้วครับ อ่าแต่ว่าย้อม ย้อมมา ชีมินมอแล้วครับ มอหนึ่งเขาเนี่ยแหละครับอาจารย์ทุกท่าน ย้อม ย้อมสีธรรมชาติครับผม ย้อมสีธรรมชาติ อ่าก็ออกมาพังๆดีครับ อ่าสำหรับอ่าทรงนี้ครับ ยาวอยู่ที่ อาจารย์ยาวอยู่ที่เมตรสิบเจ็ดเซนเลยครับอาจารย์เนี่ย มันยาวบัดนี้มันมันก็เลยส่วนสูง ส่วนสูงกับคันฟาดมันจากใหญ่ไหมอาจารย์ ส่วนส่วนสูงกับคันฟาดมันมันสูงนะ อ่า ปกติ ทรงที่สวยงามทรงนี้กับความยาวของไม้ความยาวของอกตัวนี้นะครับผม ความยาวของอกตัวนี้ มันประมาณ ประมาณเมตรครับ ประมาณเมตรหนึ่งครับผม ประมาณเมตรหนึ่งหรือ เมตร มหาเมตรสิบนี่แหละครับผมเมตรสิบก็ยังอยากสูงอยู่นิดนึงแต่ว่าเมตรสิบความยาวของอกพะเนียดเมตรสิบก็ก็ใส่ได้ดีอยู่ครับผม อ่า นี่แหละครับที่ผมเฮ็ดขึ้นมานี่มันยาวเกินครับ อ่าเมตรสิบเจ็ดเซน อ่ามันจากยาวเลยอาจารย์แต่ว่า สังเกตอาจารย์ คันฟาดนะครับนี่ คันฟาดมันสิแนบเข้ามาหาตัวกระโจมเลยครับเนี่ย อ่า ทรงนี้ ถือว่าเป็นทรงแรกๆที่ ที่ผมเฮ็ดขึ้นมานะ สำหรับพะเนียดสองชั้นนะครับผมอาจารย์ อ่าสำหรับพะเนียดสองชั้น แรกๆผมเฮ็ดขึ้นมา อ่า ครับ ก็ มื้อนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วครับผมก็เลยลองอ่าเอาใบไม้ ใบไม้มามาลองเบิ่งนะครับ ก็ อีกนะอีกประการหนึ่งอีกในหนึ่งก็คือว่า อ่า การที่ใส่ คันฟาด สองจุดห้า เนี่ยครับผม คันฟาด สองจุดห้า นี่ สองจุดห้า มิลนี่ อ่าสปริงมันสิคดแบบใดนะอาจารย์มันสิ อ่าเอาแรงส่ำใดนะเอาเบอร์จังใด นะครับผมมันจังสิ อ่าบ่ให้ อ่า เหล็กเหล็ก สองจุดห้า คันฟาดตัวนี้แอนครับ รับแรงสปริงได้พอเหมาะพอเจาะนะครับผม ก็อาจารย์ก็พยายาม เบิ่งสปริงครับเอาเบอร์ที่สามารถรองรับ อ่าคันฟาดตัวนี้ได้ครับเพราะว่า อ่าใส่โคสปริงแข็งเกินนี่ มันบ่แม่นได้อาจารย์มันสิบ่สามารถใส่ตัวนี้ได้มันสิอ่อนนะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แล้วครับนี่ผมเอารอบที่พอดีเลยครับอาจารย์นี่ เอาผมลองฟาดลงให้เบิ่งครับ นี่นะครับ ก็สิลงมาสิแหละครับนี่ ได้ ได้ใหม่ๆอยู่ครับนี่ ได้ม้อนเก่าครับส่วนส่วนได้เก่านี่สิกลมกลืนพอดีเลยครับผม อ่า นี่ครับประมาณนี้แหละเดี๋ยว อันนี้ก็ใบขามซื้อดอกครับลองผมลองเบิ่งว่ามันสิเข้าท่าบ่อาจารย์ มันสิเข้า นี่ครับผม อืมทรงมัน มันใหญ่เกินนะครับความยาวความยาวของอกล่ะครับ มันเลยเกิด ใหญ่ อ่า ก็ ใส่ประมาณนี้อาจารย์ใส่ อ่าถ้าอีกทรงหนึ่งมันก็ งามอยู่ครับทรงทรงกลมนะครับผมงามดีอยู่ครับผม อ่าทรงทรงกลมๆนะครับอาจารย์ ที่จริงใส่เบอร์สิบหกก็ได้ครับอาจารย์ สิบหก แต่ว่าโคตรแข็งบ่ได้เลยอาจารย์ การรองรับของอ่า นี่ขั้นฟาดตัวนี้แหละสำคัญครับผม ขั้นฟาดตัวนี้อ่อน อ่าอันนี้ก็เหล็กแข็งนะครับนี่เหล็กเป็นเหล็กสปริงนะครับเหล็กขั้นฟาด สองจุดห้า อ่าเหล็กขั้นฟาด สองจุดห้า มิลเนี่ยแหละอาจารย์ อันนี้ถือว่า ผมสิทดลองเฮ็ดเบิ่งกันนะ อ่าเพราะว่าพอดีมีขั้นฟาด สองจุดห้า ครับ <coughs> แต่ว่า สองจุดห้า นี่ก็พังพังได้ดีครับผม เพราะว่าอ่าเวลาขึ้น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 ขั้นฟาดแล้ว อ่ามันบ่เด่นนะครับขั้นฟาดตัวนี้ก็ อ่า ได้เป็นถุงอยู่แล้วครับนี่เหลือบักหลายครับนี่เพราะว่าเนี่ยครับอาจารย์ อ่าสุดยอดอยู่ครับเนี่ย อ่า ประมาณนี้อาจารย์อันนี้ค้อนกับ การนี่แหละครับผมอ่า แต่ว่าจุดนี้นะอาจารย์ จุดนี้ ครับ กลไกแบบหนึ่งมันก็ห่างได้ดีอยู่ครับแบบใดก็ดีเหมือนละครับว่าแต่เฮ็ดมันลงตัวครับสำหรับกลไก กลไกของการ ขึ้นขั้นฟาดเนี่ยครับ อ่า สองจุดห้ามิล ผมลองเฮ็ดเบิ่งสิดอกครับพอดีมีมีอะไรนะครับมีอ่ามีเหล็ก มีลวดขั้นฟาดเข้ามานะครับผม เก่าๆดอกครับเนี่ย มันเป็นสนิมเหรอครับเนี่ยเป็นสนิมครับผม สนิมก็ บ่ถึงกับบ่มันบ่ผุดอกครับแต่ว่ามันเป็นสีแบบนี้สิครับผม อ่า อยากรับๆตัวอาจารย์เนี่ย รับงามอยู่อ่าตามที่ผมเว้าอาจารย์ คันมันเมตรหนึ่งก็งามดีครับทรงนี่อ่า เมตร หนึ่ง เมตรสามเมตร ห้าเมตร มาถึงเมตรสิบนะครับพอทนอยู่ครับ อันนี้มันเมตรสิบเจ็ดเส้นเกือบเมตรยี่สิบนี่โอ้ ใหญ่อยู่ครับกว้าง นี่แหละครับที่ว่าผมว่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดทรงใดให้เบิ่งนะ มันก็เป็นทรงนี่แหละครับผมอาจารย์ทุกท่านอ่าทรงโป่งๆนี่แหละ อ่าสำหรับเส้นลวดนี่ อ่าสำหรับ อ่าปีนี้ ก็เฮ็ดขึ้นมาเนี่ยก็คือว่า อัน ที่สุดแล้วครับนี่ มันอยากเฮ็ดยากอยู่ครับนี่เปลืองลวดครับอาจารย์ เปลืองลวดเพราะว่าความยาว ความยาวของลวดยาวยาวยาวแน่นอนครับผม อืมยาวอีหลี ครับ อ่านี่ครับ อ่าอันนี้ก็ไว้ถือครับนี่ไว้ถือ อ่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง อ่านี่ครับ กับพอดีพอดีครับ อ่าการกำหนดสปริงของกันฟาด อ่าขนาดอันนี้มันไม่ใช่หรอกครับที่มาใส่เบอร์ใหญ่ปานนี้ อ่าอันนี้ผมใส่เบอร์ อ่า เบอร์สิบห้าครับอันนี้ บ่ใช่ ต้องใส่เบอร์น้อยกว่านี้เด้อครับนี่สำหรับ สองจุดห้า การ ข่วงสปริงก็ต้อง เฮ็ดหานะอาจารย์แต่ว่าผม ผมรู้แล้วว่ามันบ่สามารถที่ เฮ็ดแข็งได้คือสามมิลขั้นฟาดสามมิลครับผม อันนี้ตอนเช้าๆก็สิเอาไปลองเบิ่งครับนี่ไปลองทดสอบเบิ่ง อ่า ลองทดสอบเบิ่งครับ อ่าเพื่อหมาน ลองเบิ่งจักชั่วโมงสองชั่วโมงครับ <coughs> บ่บ่หนักดอกอาจารย์เพราะว่าเหล็กต่างๆในแผ่นเดียนนี่มันเป็นเหล็ก ลดขนาดลง ลดลงหลายครับอันนี้ก็ สองจุดห้า ครับนี่อ่าทั้งหมดนี่อันนี้ก็อกไม้ซักครับ อ่าบ่ถึงโลดอกครับนี่ประมาณ เจ็ดแปดขีดนี่แหละครับอย่างหลาย ที่ยิบเลยอาจารย์ ที่ยิบเลยครับ ที่ลิ <laughs> นี่แหละครับปีนี้เขาก็เฮ็ดครับประมาณยี่สิบเก้าเซนยี่สิบเก้าเซนแล้วอาจารย์ อาจารย์ทุกท่านก็สมมาภาควรแล้วครับ สำหรับพะเนียดอ่า สองชั้นครับสองชั้นส่งบัวตูมเนี่ยครับผม บัวตูมห่างหายมาโดดแล้วครับผม มันยาก <laughs> ต่อไปก็จะได้ลุยค้อนบนให้อาจารย์ทุกท่านแล้วครับ อดใจรอจะเข้าครับผม ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านแล้วครับที่ติดตามรับชมครับผมเมื่อนี้ การออกต้อนนกบ่ได้ครับฝนตกเป็นครึมๆครับอากาศบ่ปลอดภัยปานใดครับผมอ่ะ คลิปหน้าพ้อกันน้อยครับผมอาจารย์ทุกท่านอ่า สำหรับที่นี่ก็ไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับผม ขอบคุณครับผม